ครับวันนี้ณัฐพัฒน์ เอฟ ซี Channel จะพามาเที่ยว สวนสัตว์เขาสวนกวางครับ นี่คือโซนสองครับ หินล้านปี หินนี้มีอายุล้านปีนะก้าว
ไหน
นี่แหละหินอยู่ตรงนี้
กินล้างมือ โอ้มาเนี่ย
ไปเดินไปดูยีราฟ
ลูกบาท
ถ่ายรูปหรือเปล่าถ่ายรูปตรงนี้ไหมนี่
ดอกไม้มีด้วยเลย
ไปไปนั่งไปนั่ง ไปยืนก็ได้ ยืนใส่แสงพระอาทิตย์มันมันจะได้ ไปยืนตรงกลาง
ออกเลยเอาแมสออกเลย
ตรงกลางตรงนั้น อันนี้คือสวนสัตว์เขาสวนกวางโซนสองนะครับ
หน้าไป แม่ดอกที่ไหนอ่ะ
ไดโนเสาร์
ออกไว้ก็
ลิงฟางเห็นไหม กอริลลาฟางตัวใหญ่ ส่วนน้ำนี่ยีราฟ น้องยางกันไปบนโอ้งามตะละ มันหินธรรมชาติดินี่
ยีราฟไปไหมล่ะ
การเป็นธรรมชาตินะก้าว
ไปเลย
เดินไปสิเดินไปสิ
ไปนู่น
เอาว่าพ่อไป
ไม่พูดของพ่อไอ้ก็อยู่ตรงนี้ ไปไหมล่ะ
นี่ไง
มันไปนั่งตรงนั้นเลย
สวนสัตว์ขอนแก่นซูขอนแก่นซู ออกเลยก็ได้ไม่ได้เอามาเลย ณัฐพัฒน์ เอฟ ซี Channel พาเที่ยวสวนสัตว์ ขอนแก่นนะครับ สวนสัตว์เขาสวนกวางใช่ไหมใช่ไหมใช่สวนสัตว์เขาสวนกวางป่ะ บรรยายหน่อยสิ
นี่กัน ได้หรอ
ดอกไม้สวยงาม ไปเดินไปนี่เดินไปตามถนนนี่ทางมันนี่เขาให้เดินตามทางนี้ เห็นไหมทางนี่นี่เป็นโซนเป็นโซนไปนี่ หินอันนี้มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
เดินดีๆ
กวางนี่ปั้นจากหยังจากฟาง จากใบตาลบ่ โอ้ที่จริงรถเขามาจอดนี่ก็ได้ต้นไหมเขาก็มาจอดนี่ เขามาให้เลี้ยวซ้ายตีมากมัน
มอง
เขามาให้เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมามาจอดนี่แหละ อืมที่จริงมันต้องจอดนี่ดอกยางมันนี่
อืมให้มองรถคนจอด
เขาว่าเขาว่าให้เลี้ยวซ้ายบ้าง โอ้หินตั้ง หินตั้ง ผาเลียง เดินขึ้นบันไดไปดูยีราฟ ยีราฟยีราฟ อันนี้คือลง โอ้หลายชั้น หลายชั้นเลยก็ โครงเหล็กอย่างดีไม่มี
ยีราฟ ไป
ขึ้นไปดูอย่าง ที่สูงเลยยีราฟจับดีๆนะ <coughs>
ต้องมองข้างล่างมองข้างบนบันได
มองข้างบนจะมองข้างล่างทำไม เดินขึ้นที่สูงก็ต้องมองข้างบนไปเรื่อยๆตัวไม่ต้องดูข้างล่าง อย่าดูข้างล่างดูข้างบนไปเรื่อยๆ เราขึ้นมาสามสี่ชั้นแล้วนี่
ไป
เป็นบันไดเหล็ก ขึ้นมาดูยีราฟ
หายเสียวละ
สู่ยีราฟ
หายเสียวละทำไมต้องขึ้นบันไดแบบนี้ด้วยนึกว่าจะ
โอ้ยก็ขึ้นมาข้างบนนี่ไง ไงยีราฟ
ระวังโทรศัพท์ตก
นี่แต่ นี่แต่ม้าลายด้วยนะ
ระวังโทรศัพท์ตกนะพ่อเอามาใกล้ๆหน่อย
เก้า เอาแมสเอา เอาดีๆ นู่นหันไปทางโน้น
ไม่ต้องใส่ก็ได้ หายใจลำบาก อ่าไป ไม่ได้บังคับให้ใส่ ให้ยีราฟไม่เห็นออกมาเลย
หันหน้ามา
ดูสิ
ยังไงมาลาย
มันไม่มียีราฟนั่น
ที่น้ำหนูไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นนู่นฝั่งโน้นนู่น นู่น
เล็ก
มาทางนี้
ตรงนี้ไม่มีใครกล้าเดินเลย <laughs> เดินได้นะ นี่มันแข็งแรงอยู่นี่ อีกอย่างดี ตาลายนะถ้ามองไปข้างล่าง โครงสร้างอย่างดีไหม
ย่อยยังน้องคายยังเป็นกระจกตัว เป็นกระจกเออ
จก จกหนา
โว้ย แต่เสียวซาดู
นี่กระจกกระจกกระจก เออกระจกอย่างนี้ใช่ไหม
นนมองไปข้างไกลๆหน่อยเห็นไหม ทุ่งนา เราอยู่บนภูเขานั่นนี่ นู่นไกลๆนู่นทุ่งนานู่นนู่น มองเห็นทุ่งนา เนี่ยยีราฟอยู่ข้างล่างนี่มองไม่เห็นเลย
เห็น
โอ้ยยีราฟ
เอา
อันนี้มันบังไง มันบังเลยไม่เห็น
เอายางเขาสิยางอ่อมจ้ะ
อืม
สิยางกลับคืนมันยาง
อันนี้ออมไปพูดแล้วมันไม่ได้ลงบันไดดิไปหินหมดเลย เออ เหนื่อยยัง ซ้ำนิดหนึ่ง คุณข้างล่างยีราฟอยู่ข้างล่างแต่ทำไมมันมองไม่เห็นนั่น
มันเด็กยีราฟ
โอ้นู่นยีราฟอยู่ข้างล่างนั่น นู่น มันเราอยู่สูงกว่ายีราฟไง เราอยู่สูงกว่ายีราฟ นั่นไงถ้ำมีหินถ้ำด้วย
มาเลย ตัวเดียวเอง
ตัวเดียวอะไรทั้งสามตัวนู่น
ไหน
มองดูข้างล่างสิเนี่ย นี่อยู่ร่มนี่ตัวหนึ่งสองตัวนี่สามตัวมาลาย เห็นไหมเห็นยีราฟไหมอยู่ต้นต้นไม้นั่น
ต้นไม้ตรงไหน
คอมันมันมันจะกินใบไม้แต่มันกินไม่ได้
ไม่ใช่นะมันกวาง
กวางอะไรนี่แม่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยนั่นไงตัว
นั่นนั่นสองตัวนั่นนั่นยืนนั่นนั่น
โอ้ตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง
อู้นอยู่ไกลก็มี
สี่ตัวนะ
อยู่ไกลก็มีนั่นเห็นไหม
สี่ตัว
<laughs>
เลียงผา ยังไงยืนอยู่ตรงนู้น
อ่านดูซิคืออะไร โทนอีกาตัวอีกาเยอะเลย
ไม่ตายไม่ตาย
นินกาย
อยู่ไกล
มันทำอะไรน่ะ
ยืนชมวิว
โซนอีกาหรือเปล่า
ไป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 
นินกาย ชื่อมันคือนินกาย เดินต่อไป โซนต่อไป เลย นี่เห็นไหม เขาทำจากปูนนะนี่ เหมือนของจริงมากเลย ฮะ
แม่นกกระจอกเทศ นกกระจอก
เราเดินมาเมื่อกี้ไม่เห็นไงเห็นไหม
อืม
เราเดินมาข้างบนเมื่อกี้นี่
เรามามองตรงนี้ยังดีกว่ามองข้างบนอีกนะ
อ๋อมัน
ตรงนี้ไม่เสียว
ที่จริงเขาให้ลงไปอยู่นะ
อืม
เห็นไหมมองไปอย่างนี้เห็นเลยไหมไกล
อืมไปสัมผัสม้าลาได้นะ
ๆลงไปหรือเปล่าล่ะ
ลงสิ
นกกระจอกเทศต้น
อยากลงอ่ะ
คนฉี่ได้นะนกกระจอกเทศ
ไม่ได้ ขี่ห้ามขี่เดี๋ยวมันผลักเราลง
ฉี่ได้สินกกระจอกเทศ
พี่ต้าอยากลงไปอ่ะอันนี้อย่าเอาใส่ฟ้าลงไป อยากลงไปอ่ะอยากลงไป
เนี่ย
เห็นไหม
ยืนชมวิวนะ
นักเรียนเริ่มมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเขามา
อืม
เรามาก่อนเขาไง
เอาหน้ามา
ว้าว อยากลงไปอ่ะแม่
ไปว่าได้นกกระจอกเทศที่ไล่ซุกดัง
เหรอ
มันจิกจิกหำดิ อ่ะเราไปโซนใหม่ มา ดูม้าก่อน
ขึ้นบันไดไหม ขึ้นบันไดไหม
ขึ้นเราจะขึ้นไปตรงนั้นแต่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผ่านมาก็ได้เลยเป็นเห็นแล้วที่ถนนน่ะ
ก็ถ่ายให้ดูไงหมา นี่ไงของจริงหมาของจริง
ตาบอลี่ เฉพาะเจ้าหน้าที่ ตาบอลี่ ห้ามเข้า
นี่คือโซนเราลัดไปตรงนี้ดีกว่าไหม เนาะ
ทำไมล่ะ ไปตรงนี้ดีกว่า
ลัดไปลัดไปนั้นอ้อมไปทางไหนฮะ หมาเหมือนกัน ลัดไปนี่ดีกว่า ไปดูทางโน้นก็มองเห็นหมดเลยนะก้าตรงนั้น แต่มันแดด นักศึกษาก็มาเข้าแคมป์ต้น
เหม็นมากเลยนะ
มันขี้ไง
มีขี้วัวนั่นแหละ
เดินลง ไปดูวัววัวอะไรเขาเรียกวัวอะไรไปดูชื่อมันสิ
ก็อยากก็ไม่มีพลังงานแล้วอะ
มันมีลูกมันด้วยจ้ะน่ะ
ถ้าไม่มีพลังงานแล้วว่าก็ขอกินอะไรน้ำอะไรที่กินไหมเนี่ยฮะ
ไม่ซื้อมาไง ไปดูวัวเขาชื่อวัวอะไรเนี่ย
ไม่ร้อน
วัวอะไรทำไม เหมือน เขาสวยจังเลย เกิดมาสวยงามก็อย่างนี้แหละ ก็จะอยู่อย่างนี้แหละ เกิดมาสวยงาม ทำไงได้เนาะ สวยงามมาก ทางโน้นก็มีตัวผู้ ไปไปเดินไปใกล้จะถึงแล้ว มา มานี่ เดินลงมา มันก็เป็นวัวน่ะ ไปเราไปดูโซนอื่นต่อ
เพศผู้ เพศเมีย
อันนี้คืออะไรล่อ
ไปเมตร
ล่า
เมตร ไปเมตร
มันคล้ายม้าหรือเปล่า
อืม
มันคล้ายม้านะแต่มันไม่ใช่ม้าใช่ไหม
มันชื่อว่าดอนกี้
นี่ไงชื่อมัน
ดอนกี้ชื่อวิทยาศาสตร์อะคอฟอะซิ อะซินัส
ลาไม่ใช่ล่อลานี่เห็นไหมลา
เอิญ ลา แม่ลา
ลาเอ้ยลา
แม่ดอนกี้ มีของให้ซื้อใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นก่อน นี่มันโซนสางนี่ช้าง ภาษาอีสานเรียกสาง ภาษาไทยอื่นช้าง
เขากำลังทำอยู่
แต่แต่ยังไม่มีช้างเขากำลังก่อสร้างทำเพื่อจะเอาช้างมาปล่อย จะมาหลายๆเชือกตรงนี้แต่มันมีหุ่นอยู่ตรงนั้นหุ่นช้าง นี่ไงช้าง ช้างฟางนี่ เป็นฟาง นี่ไงต่อไปจะเป็นลานช้างนี่ลานแสดงช้าง ต่อไปอนาคตนะ จะเป็นลานแสดงช้าง แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่าช้างยังไม่เอามาก่อสร้างยังไม่เสร็จ มีแต่รูปปั้นช้างนี่แหละนี่ ตั้งหลายตัว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านี่ไง ตั้งหลายตัว
นอนเฉย
โน่นหันไปทางนู้นดูถ่ายรูปที่ช้าง
ไม่เอาว่าไม่เป็นไรแล้ว
นั่นไปยืนกับช้างเลย ขึ้นไปข้างบน
เรามาเที่ยว มาดูมาชม ยีราฟ สวนสัตว์เขาสวนกวางในวันนี้ คือณัฐพัฒน์ เอฟ ซี Channel นะครับ ขอจบคลิปตรงนี้ไว้เพียงแค่นี้ มาเที่ยวมาชมมาดูกัน ฝากกดไลค์กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ